จ้าไปไหน <laughs>
เอามาได้เลยครับอ่ะพี่อุ้มขาอัปเดตหน่อยตอนนี้คือกลับมารับงานเรื่อย
รับงานตลอดอยู่แล้วแล้วแต่จังหวะแล้วก็โอกาสค่ะ
ๆ
ก็โชคดีว่าตัวอุ้มเองก็เหมือนพอมันเป็นการตอบแทนการดูแลตัวเองเนาะพอเราดูแลตัวเองดีแล้วก็ยังรักษาคุณภาพของตัวเองไว้อยู่มันก็เลยทำให้มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆซึ่งนี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวที่2แล้วนะคะ
อืม อืม อืม
ในส่วนของละครหนังนะคะรับไหมคะ
อย่างที่เราบอกว่าเราพร้อมกลับมา
จริงๆมีติดต่อมาค่ะแต่อย่างที่บอกคือเราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะเราก็ยังไม่ได้สามารถที่จะลงไปเล่นละครได้เต็มตัวเพราะอุ้มเองก็ไม่อยากจะทำให้การทำงานของทีมงานล่าช้าอย่างเราทำงานกับกองละครอะนัดเช้าเลิกค่ำอะไรเงี้ยแล้วไม่มีคนรับส่งลูกคือเราต้องเป็นคนขับรถรับส่งลูกเองดูแลลูกเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปทำงานกองถ่ายอะเราไม่สามารถจะกำหนดระยะเวลาตามเราได้นึกออกไหมคะก็เลยรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้พร้อมถึงขั้นจะไปรับงานละครเต็มตัวแต่ถ้ามีรับเชิญแล้วโอเคบทไม่ได้แบบเยอะมากสามารถปลีกเวลาไปทำงานตรงนั้นได้ก็ยังอยากรับอยู่ค่ะก็คิดถึงงานละครเหมือนกันนะเพราะว่าเรื่องสุดท้ายก็คือนาคีอย่างเงี้ยโอ้นานมากใช
อืม อืม อ่า อืม เออ โอ้โห เออ เราตั้งเป้าไหมครับแบบว่าต้องลูกโตประมาณเท่านี้แล้วเราถึงจะกลับมารับเต็มตัวอะไรขนาดนี้
่ ตอนนี้ดิสนีย์ก็ประมาณ Year 1 ก็ป.1 เนาะ6ขวบอะค่ะ
เออ
เขาก็ มันเป็นเวลาคุณภาพของเขาอะเราไม่อยากให้เขารู้สึกว่าเขาขาดอะค่ะด้วยความที่เขาแยกกันอยู่กับพ่อเขาด้วยอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ได้เข้าไปดูแลเขาเต็มตัวเขาจะรู้สึกขาดอะเราก็ไม่อยากให้มันขาดตรงนั้นอะไรเงี้ยก็คงคิดว่างานละครอาจจะต้องรอเขาโตกว่านี้อีกหน่อยอาจจะสักแบบ 7-8 ขวบซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นจะมีคนจ้างหรือเปล่านึกออกไหมคะแล้วคือบทที่ได้รับเลือกมาเล่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องพิจารณาด้วยอย่างที่อุ้มมีลูกแล้วเนาะแล้วก็มีลูกสาวแล้วมันก็ต้องเลือกบทที่แบบว่า
อืม
ลูกเราต้องเข้าใจด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรียกว่าการรับบทบาทนี้มันเราต้องคิดมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะพี่อุ้มหมายถึงว่าต้องลูกด้วย
ก็ต้องคิดมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเยอะเยอะมากๆแล้วค่ะอย่างที่เห็นตอนนี้อุ้มก็ไม่ค่อยได้ไปในทางเซ็กซี่มากแล้วอะ
อ่า
จะเซ็กซี่ในเรื่องของการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่แต่ว่าในชีวิตของการปัจจุบันน่ะทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้เซ็กซี่แล้วเหมือนมันเปลี่ยนบทบาทไปอีกแบบนึงแล้วอะค่ะเราจะไปเล่นฉาก love scene หรือแบบอะไรที่มันดุเดือดเหมือนสมัยก่อนก็คงไม่ได้ลูกคงไม่เข้าใจไม่ get นึกออกไหมคะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าก็ ขอบคุณทุกๆโอกาสที่มีติดต่อเข้ามาค่ะอุ้มก็อยากจะรับเล่นแต่ว่าบางทีมันก็ต้องพิจารณาหลายๆอย่างด้วยอายุเราไปอีกวัยนึงแล้วด้วยลูกสาวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมลูกเขาทราบใช่ไหมเราเป็นนักแสดง
โอ้ยเขาทราบเขารู้เขาก็ดูผลงานแม่เขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบหม่ามีเป็นลำเจียกเหรอเป็นกระสือเหรอเป็นนู่นเป็นนี้เหรออะไรเงี้ยเขาก็รู้เขา
เราไม่ได้ เออ อ่า เออ
ถามเขาเขาบอกเลยว่าอนาคตเขาอยากเป็นนักแสดงเหมือนหม่ามี้อะไรอย่างเงี้ยอยากเป็นนักแสดงกับนักธุรกิจว่างั้น
เอออืม เออ
อันนี้คือเขาบอกเองว่าเขาอยากเป็นนักแสดง
เขาพูดเองค่ะนี่เขาก็เริ่มมีฉายแววแล้วตอนนี้ก็แบบอุ้มก็เริ่มพาไปทำงานด้วยอะไรเงี้ยเขาก็ชอบถ่ายแบบชอบร้องเพลงล่าสุดไปเรียนตีกลองนางก็ตีกลองด้วยร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พร้อม support สนับสนุนทุกความชอบ
พร้อม support ค่ะคือตอนนี้เขาก็มีงานนะมี job แบบว่ารีวิวนู่นนั่นนี้พูดเก่งจำสคริปต์เก่งยิ่ง
อืม
แบบไม่ต้องสอนเลยค่ะก็มันเป็นเรื่องของลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนาะพรสวรรค์ซึ่งเขาก็ได้แม่มาค่อนข้างเยอะจริงๆใช่
พรสวรรค์ เคมเลย
เคลมแต่ว่าอาจจะขี้อายมากกว่าแม่หน่อยอาจจะเป็นยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยก็จะห่วงเรื่องความสวยนิดนึงอะไรเงี้ยเริ่มรักษาภาพพจน์
เออเออเออ เออ เออเออเออ
ถ้าหมูชูถ่ายช่วงจังหวะเขางอแงนี่เขาจะแบบปัดโทรศัพท์เลยนะคือ
ไม่ได้เลยนะ
อืมอืม
เวลาภาพที่ออกสื่อเขาจะต้องแบบฉันต้องดูดีเป็นอย่างนี้แล้วอะไรเงี้ยจะมา
ดูก่อน
อืม
งอแงอะไรเงี้ยไม่ยอมอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการแสดงอะไรอย่างนี้เราแบบว่า train ลูกไหมฮะ
ไม่ต้อง train เลย
ทำได้หมดเลย
นางทำได้ไม่ต้อง train เลยคือมันเหมือนอยู่ในสายเลือดเขาอะจริงๆทั้งที่เราก็ไม่ได้เปิดงานเราให้ดูเท่าไหร่นะแต่เหมือนแบบเด็กสมัยนี้เขาค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกการแสดงออกอะไรเงี้ยแล้วก็บังคับไม่ได้เรื่องไม่อยากให้ลูกแบบทำในสิ่งที่เขาชอบหรอกค่ะถ้าเกิดเขาชอบเราก็แบบยินดีที่จะสนับสนุนแต่ถ้าเขาไม่ชอบเราก็ไม่บังคับ
เออ อืมอยาก
มีถามไหมคะว่าอยากจะไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชวนไปเรียนนะเขาก็แบบว่าอยากตีกลองช่วงนี้แบบกลองว่าทำไมอยากตีกลอง มันฮอตอะมามี
อ๋อ
ว่าผู้หญิงตีกลองปล่อยผมแล้วมันดูฮอต
เออ
อ๋อ
เขาก็ว่าตอนนี้เขาก็เลยตีกลองเป็นเพลงแบบ Golden Soda Pop อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ่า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 
นางเป็นสายนั้นไปเลยใช
อืม่ อืมขออีกเรื่องหนึ่งเมื่อเช้าเลย <laughs> น้องสาวสุธิรักษ์ออกมาโพสต์
น้องสาว
สถานะโสดพี่อุ้มจ๋า
จ้ะ
เราก็ไปคอมเมนต์
คือเราอะพี่น้องกันอะเนาะเราก็จะทราบเรื่องราวมาตลอดระยะเวลาที่เขาคบหาดูใจกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะอุ้มก็สนิทกับบ๊อบบี้ด้วยอะไรเงี้ย
เออ อืม
บ๊อบบี้เขาก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งทีเดียวเชียวเขาเป็นคนที่แบบ รับได้ในสิ่งที่มิวเป็นทุกเรื่องแหละ แต่ว่าในบางครั้งมันเรื่องของคนสองคนอ่ะมันมีรายละเอียดเล็กน้อย
อืม
ที่มันเยอะมากกว่านั้นที่อุ้มก็อาจจะไม่ได้เข้าไปร่วงรู้ถึงเรื่องปัญหาส่วนตัวของเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะมารู้ก็คือน้องก็บอกว่าเขาสองคนก็แบบตัดสินใจลดความสัมพันธ์ลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม อืม
มันก็มีช่วงที่ลดความสัมพันธ์ลงแล้วก็พยายามที่จะปรับจูนกัน
อ่า
จนมาวันนี้แหละ <laughs> น้องก็มาแบบประกาศว่าโสดก็คิดว่า เราทุกคนก็ อยู่เป็นกำลังใจให้เขาไม่ว่าเขาจะเลือกทางเดินแบบไหน
อืม
คือก่
ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้
อนหน้านี้เขามาปรึกษาหรือมาเล่าอะไรให้เราฟังบ้างไหมครับกับปัญหาของเขา
ปรึกษาค่ะปรึกษาว่าพี่น้องอะเนาะก็ปรึกษากันตลอดเขาก็จะเล่าให้ฟังซึ่งอย่างที่บอกค่ะเรื่องความรักอะเราไม่สามารถตัดสินใจให้ได้เราทำได้แค่ให้คำแนะนำแล้วก็ปลอบใจเขาอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเขาจะเลือกจุดไหน
อืม
ต้องเป็นจุดที่เขาอยู่แล้วเขามีความสุข ถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่มีความสุขคือนิวเป็นคนเก่งนะนิวเขาแบกความรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเขาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกเรื่องการเงินการงานคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็มันมีเรื่องของการกดดันหลายๆอย่างซึ่งบางที คนภายนอกก็ไม่รู้อะค่ะว่าเราเจออะไรบ้างแต่เราเป็นพี่น้องเนี้ยเราก็จะรับรู้ถึงปัญหาตรงนั้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะมันขึ้นอยู่กับคนสองคนจริงๆ
อืม
อ่า
ค่ะ
แล้วเขา hurt ไหมคะเขา hurt ไหมหรือว่าแบบ
โอ้เมื่อกี้เพิ่งร้องห่มร้องไห้โทรมาร้องสะอึกสะอื้นเลย
เออ
hurt มากค่ะ
เราก็ให้กำลังใจ
เราก็ให้กำลังใจเขาว่า ถ้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ย่อมดีเสมอแหละในเมื่อ
อืม
มันสุดทางที่จะไปต่อแล้วเราก็ต้องถามเขาว่ามันสุดทางแล้วหรือยังเธอสองคนแบบตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมไม่ใช่ว่าเป็นอารมณ์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ใช่เด็กๆกันแล้วนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ เรื่องราวข้างหน้าเราไม่รู้หรอกค่ะว่าบางทีคนสองคนอาจจะโคจรกลับมาพบกันอีกก็ได้หรือว่าอาจจะกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกก็ได้นี่มันก็ต้องเป็นเรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นครอบครัว ก็ได้โอบกอดน้องไว้ตรงนี้อะไรเงี้ย
เขาจะว่าเป็นแผลสดเลยไหมฮะหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
เกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว
เอาจริงๆเขาก็เหมือนแบบ มีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอะนะคะแต่ว่าก็เหมือนพยายามที่จะปรับเข้าหากันสักระยะหนึ่งแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ก็ ไม่รู้ว่ายังไงอยู่ดีก็บอกว่าโสดเลยอะไรเงี้ยเพราะเหมือนวันก่อนอุ้มคุยกับน้องก็ยังแบบ
อืม
ยังให้โอกาสอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
แต่อย่างที่เราได้พูดคุยกับน้องคือจบกันด้วยดีใช่ไหมครับ
จบกันด้วยดีค่ะจบกันด้วยดี
เขาว่าตอนนี้คือความเครียดของอะไรอย่างนี้เขาก็ยังมีอยู่
โอ้โฮเขาเครียดมากค่ะเขาเครียดมากๆเลยแหละเพราะว่า ไทก้าก็รัก บ๊อบบี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องของแบบความรู้สึกที่เขาต้องแคร์ลูกด้วยอะเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาก็เป็นคนดีทั้งคู่อะค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะ ถึงจุดที่มันไปด้วยกันไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้มีเรื่องมือที่3ที่4อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะคือเหมือนเรื่องนึงเห็นบอกทุ่มทุนเปิดคาเฟ่เทวาลัยนำองค์จากอินเดียมา
อ๋อใช่ค่ะก็ กำลังทำคาเฟเทวาลัยอยู่ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นความใฝ่ฝันของอุ้มมาตั้งแต่นานแล้วแหละว่าคืออุ้มอะเป็นคนที่บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศองค์แม่ต่างๆใช่ไหมคะแล้วเราก็ไหว้เองบูชาเองอยู่ที่บ้านอยู่แล้วจนวันหนึ่งอะเราก็ทุกวันที่ไหว้เทพที่บ้านเนี่ยอุ้มก็จะบอกว่าขอให้อุ้มได้มีบุญบารมีในการเผยแผ่บุญบารมีองค์พ่อองค์แม่นะขอให้หนูได้แบบได้เจอที่ที่แบบสามารถ
อ่า
ทำเป็นคาเฟเทวาลัยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยู่ๆก็ได้เจอตึกตึกหนึ่งซึ่งแบบเขากำลังเซ้งพอดีปล่อยเซ้งพอดีเราก็คือเข้าไปคุยแล้วเราคือแบบพอเข้าเราเข้าไปอะมันเป็นตึก4ชั้นใช่ไหมคะแล้วข้างชั้นล่างเป็นร้านกาแฟ ตอนนี้เขาเป็นร้านกาแฟอยู่แล้วอุ้มก็ไปเทคโอเวอร์ร้านกาแฟเขามาแล้วก็คือเช่าทั้งตึกเลยแล้วตึกชั้น4เนี่ยแล้วอุ้มจะสร้างเป็นเทวาลัยแบบสวยๆเลยให้คนแบบไปสักการะบูชาอะไรนะคะก็เพิ่งตอนนี้กำลังทำอยู่ค่ะกำลัง renovate อยู่แต่ว่าเดี๋ยววันที่16เนี้ยจะเปิดในส่วนของคาเฟ่ข้างล่างก่อนก็จะมีอาหารมีพวกเบเกิล brunch breakfast อะไรเงี้ยค่ะชากาแฟอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชั้นบนเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งทำคิดว่าเทวาลัยน่าจะเปิดได้ประมาณมีนาคมค่ะแล้วอุ้มก็ไปบูชาองค์เทพเป็นหินน้ำนมแท้ๆมาจากอินเดียเลยค่ะ
อันนี้ก็คือเราศรัทธาองค์พ่อแล้วเราเลือกปางเองอะไรเองอย่างนี้หมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเลือกเองจากคืออุ้มอะนับถือใช่ไหมคะจะมีพระแม่อุมาเป็นกับพระศิวะเป็นองค์ประธานที่ร้านอุ้มนะคะร้านชื่อว่า Lux Cafe ค่ะก็มาจากตัวอุ้มเองลักขณาใช่ไหมคะก็ใช้ว่า Lux Cafe แล้วก็ตัวเทวาลัยจะใช้คำว่าเทวาลักษ์ ข้างบนเนี่ยก็จะมีองค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะองค์พระแม่อุมาพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีพระนารายณ์แล้วก็พระแม่สรัสวตีค่ะเป็นองค์ที่เราบูชาเองทั้งหมดแล้วก็จะตอนนี้ก็ทุ่มทุนมาก
<laughs>
สาหัสมากเหมือนกันกับการลงทุนครั้งนี้เพราะว่าไหนเราจะต้องสร้างเทวาลัยขึ้นมาด้วยแล้วก็
อ๋อ
บูชาองค์เทพมาจากอินเดียด้วยแต่ละองค์ก็คือ ราคาแบบ
เราตั้งงบไว้เท่าไหร่ครับพี่
พอประมาณเอาพอที่ไหวค่ะก็พอที่ไหวก็เจ็บตัวนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราต้อง renovate เรื่องของร้านด้วยอะค่ะเพราะว่าเราก็เปลี่ยนร้านรูปแบบมาไงรูปแบบเก่าเขาเป็นร้านชาใช่ไหมคะแต่ว่าทำเป็นกาแฟเป็นแบบหลายๆอย่างมี brunch มีครัวซองมีอาหารอร่อยๆอย่างเงี้ยให้แบบให้เวลาที่คนมาแล้วเรารอขึ้นไปไหว้เทวาลัยก็สามารถนั่งดื่มชากินข้าวกินอาหารข้างล่างได้เพื่อที่จะรอขึ้นไปทำพิธีบนเทวาลัยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีหมอดูด้วย เพราะเราเองเป็นสายมูแล้วเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องของหมอดูมากก็จะมีหมอดูที่จะนั่งดูอยู่ที่นั่นแล้วก็จะ อยากให้มันเป็นที่ที่คนมาแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนกับว่าได้มาเจอกับองค์พ่อองค์แม่ที่คืออุ้มบอกไว้แล้วว่าอุ้มมีทุกวันนี้ได้อะเพราะอุ้มบูชาแล้วก็ศรัทธาท่านจริงๆ
เรียกว่าสี่ชั้นคือใช้คุ้มหมดเลย
ใช้คุ้มค่ะชั้น 2เราก็จะทำเป็น
<laughs>
co-working space สามารถเช่าเป็นแบบว่าประชุมได้เพราะว่าห้องเป็นห้อง
ค่ะ
VIP อย่างเงี้ยค่ะเช่าเป็นห้องประชุมห้อง workshop ได้ส่วนชั้น3เราทำเป็นออฟฟิศเอาลูกไปนอนตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องแบบทำงานอยู่ที่นั่นเยอะเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง6โมงเย็นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ เทวาลัยเนี่ยกำลังเริ่มทำค่ะคิดว่าทุกอย่างน่าจะแล้วเสร็จเทวาลัยเปิดเดี๋ยวจะชวนพี่ๆด้วยนะคะประมาณช่วงมีนาคมค่ะแต่ว่าตอนนี้วันที่16เนี่ยสามารถไปอุดหนุนกันได้ไปเปิดอุ้มเปิดร้านแล้วนะคะร้านกาแฟเปิดแล้วนะคะชื่อว่า
ได้เลย
Lux Cafe อยู่ตรงลาดพร้าว35ค่ะ
ส่วนองค์เทพนี่ก็คือมีเขาเรียกอะไรผ่านการปลุกเสกหรืออะไรมาแล้วที่ยึดไปแล้ว
โอเค
ต้องทำการปลุกเสกค่ะเดี๋ยวจะมีพราหมณ์มาทำพิธีปลุกเสกให้จากอินเดียค่ะใช่ค่ะก็จะมีพิธีบวงสรวงปลุกเสกที่ร้านของเราเลยค่ะใช่ค่ะ
ที่หลัง ทำเลไหนครับเนี่ย
ลาดพร้าว35ค่ะอยู่ปากซอยเลยค่ะอยู่ริมถนนเลยเข้ามาก็จะเห็นเลย
แล้วที่จอดสะดวกที่จอดรถ
ภาวนา
ที่จอดรถมีใช่ค่ะมีที่จอดรถเราเช่าที่จอดรถไว้แล้วค่ะไปกันได้นะคะไปเจอกันได้ที่ร้านค่ะ
โอเค
โอเคค่
โอเคจ้าขอบคุณ
ค่
ะ
ค่
ะ
ครับ
อินเสิร์ตก่อนนะฮะ
ะ